ผู้มีปัญญาพึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามกุลละบ่วงแห่งมารเสียใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรัง้งสามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้สามารถชนะตนเองได้นอกจากพระพุทธองค์จะเสด็จมาประทับในสวนมะม่วงของข้าพระพุทธองค์แล้วยังทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดอีกด้วย นับเป็นพระเมตตาที่มีต่อข้าพระพุทธองค์นายจนทะบุตรช่างทองอย่างหาที่สุดไม่ได้เช้าวันพรุ่งนี้ขอกราบอาราธนารับอาหารบิณฑบาตท,ที่บ้านของข้าพระพุทธองค์ด้วยเถิด นี่คือสุกรมัทวะโภชนะอาหารที่ปรุงอย่างประนีตขอพระพุทธองค์เสวยเถิดจุนทะสุกรมัทวะนี้เป็นอาหารที่ปรุงขึ้นเป็นพิเศษเหมาะสำหรับเราเท่านั้นนอกจากเราแล้วไม่มีไฟธาตุของผู้ใดาสามารถย่อยได้ส่วนที่เหลือขอให้ท่านนำไปฝังดินเสียสำหรับพระพิสุสาวกของเรา จงนำอาหารชนิดอื่นถวายแทนเถิดพระพุทธเจ้า,าอาน,นุนบัดนี้โรคในกายเราเริ่มกำเริบหนักขึ้นมาอีกแล้วจงรีบเดินทางไปยังเมืองกุสินารากันเถิดเราจะปริฤิมิพานที่เมืองนั้น นนแหวกพักใต้ร่มไม้นี้สักครู่แล้วช่วยไปตักน้ำมาให้เราดื่มสักหน่อยเถิดกองเขวียนจำนวนมากเพิ่งจะข้ามผ่านไปหนำซ้ำไม่น้ำนี้เริ่มจะลดแห้งลงทำให้น้ำขุ่นข้น,นไม่ควรจะเป็นน้ำเสวยไม่น้ำกะกูทานนาทีห่างจากนี่ไม่ไกลนักมีน้ำใสยเย็นขอเสด็จไปเสวยและสงน้ำที่นั่นเถิด แม้เราจะทัดทานว่าน้ำขุ่มค้นเสวยไม่ได้อย่างไรแต่พระพุทธองค์ยังยืนยันจะเสวยพระพุทธองค์ทําอย่างนี้ต้องมีเหตุผลอย่างแน่นอนเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ทรงกระหายและขอน้ำเสวยระหว่างทางที่ยังไม่ถึงที่พัก โอ้พุทธานุภาพนี้ใหญ่หลวงยิ่งนะัก